สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันในเกม Night Crows นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าการทำ quest ประจำวันแบบ auto เนี่ยมันทำยังไงนะ อย่างแรกเลยก่อนอื่นให้เราไปรับ quest ประจำวันมาก่อนเนาะ โดยเข้าไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ เลือกเมนู quest แล้วก็ไปที่คำว่ารายวันนะ เพื่อนๆอยากได้ quest ไหนก็กดที่ quest นั้นนะ แล้วก็กดตอบรับนะครับ ถ้าผมแนะนำนะก็ให้รับทุก quest ที่เราสามารถได้โดยที่เลเวลไม่เกินจากตัวละครเรามากเกินไปนะเนี่ยอย่างผมตอนนี้ผมเวล 41 ใช่ปะตั้งแต่ 41 ลงมาผมก็จะรับหมดเลย เดี๋ยวผมจะรับ quest รายวันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะรับไปให้หมดเลย อันเนี้ย ปึ๊บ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  อ่ะ ตอนนี้ผมรับหมดละ ผมรับไปถึง 45 เลยนะ ส่วน map ที่2 map เซราโน่เนี่ยผมรับแต่36 ไป 39 39 41 41 43 43โอเค 56 เยอะไปผมทำไม่ได้ แล้วก็ RVS โอเค RVS เรารับไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันเยอะไป ทีนี้พอกลับมาดูที่หน้าจอหลักเราเราจะเห็นว่า quest รายวันเราขึ้นเพียบเลย เห็นไหม ที่เป็นสีม่วง ทีนี้ถ้าเกิดเราจะมานั่งกดเองมันก็ได้แหละ แต่เกิดสมมุติว่าเราขี้เกียจล่ะ หรือว่าเรามีอื่นต้องไปทำหรืออยากไปทำอย่างอื่น ถ้าเรากดให้มันเดินไปที่ quest เนี่ย พอมันตีมันจบ quest หนึ่งแล้วอ่ะ ตัวละครเราจะหยุดนิ่งถูกป่ะ แล้วก็หลุดจากเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งวันนี้ผมจะบอกว่าทำยังไงให้พอมันจบ quest แล้วมันเดิน quest ต่อ อ่ะ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทุกคนไปกดที่ขีด3ขีดก่อน แล้วก็ไปที่ศูนย์คำขอนะครับ ตรงนี้นี่นะ ศูนย์คำขอนะ เสร็จปุ๊บมาที่คำขอพื้นที่ตรงนี้นะครับ แท็บข้างบนเห็น2แท็บคือคำว่าคำขอกับจัดการ ให้เพื่อนๆเลือกแท็บจัดการนะแล้วลงมาดูด้านล่างตรงนี้ที่มันเขียนว่าคำทำต่อเนื่อง ปกติเนี่ยถ้าใครไม่ได้ทำอะไรกับมันมันจะเป็นคำว่าปิดใช่ป่ะ เราแค่เลื่อนไปให้มันเป็นเปิดปุ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่ quest ที่เพื่อนๆต้องการจะทำเลย แล้วพอมาทำ quest นี้เสร็จมันก็จะไป quest ต่อไป เดี๋ยวผมจะเริ่มทำ quest แรกนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ speed เวลาไปแล้วกัน ไปตอนที่มันจะจบ quest แรก แล้วผมจะทำให้ดูว่าพอมันจบ quest แรกเสร็จปุ๊บมันจะ warp ไปทำ quest ต่อไปให้เลยหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะมา รวมให้ดูด้วยว่าการที่ผมรับ quest มาทั้งหมดนะปัจจุบันเนี่ย18 quest เนี่ยมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะไปดูกัน เดี๋ยวผมกด quest แรกก่อนนะ ปั๊บเนี่ยให้มันไปปึ๊บ โอเคตอนนี้ถึงพื้นที่ที่ผมมาเก็บ quest แล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ speed เวลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ quest นี้มันใกล้ๆจะจบอีกทีแล้วกันเนาะ อันนี้ผมลืมบอกเวลาตอนเริ่มตอนนี้เป็น 16.25 นะครับ บวก 8 ถ้าเป็นเวลาไทยก็คือตอนประมาณบ่าย 3 ครึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยที่ทุก quest มันจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูเวลาตรงนี้ว่าจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับทั้งหมด โอเคป่ะ โอเคครับ กลับมาแล้วนะ เดี๋ยวดูนะอีก 10 ตัว quest นี้จะจบละ เดี๋ยวผมจะปล่อยเมาส์ไว้เฉยนะ ตอนนี้เมาส์ผมอยู่ที่กลางจอนะ ผมไม่ได้ทำอะไรกับมันแล้วนะ เดี๋ยวดูนะ พอมาจบ quest นี้ แล้วเดี๋ยวตัวละครเรามันจะเดินไป quest ต่อไปอัตโนมัติถ้าเกิดสมมติมันมีเงิน warp ได้มันก็จะ warp นะครับดูนะ2ตัวอ่ะตัวสุดท้ายละ ฟึบเห็นไหม warp เลย แล้วมันก็จะไป quest ต่อไปเลยเห็นไหม quest ที่แล้วที่เราทำเห็นไหมอันบนสุดก็จะขึ้นเป็นว่าเสร็จสิ้นไปแล้วก็จะทำ quest ม่วงอันที่ 2 ต่อมา เห็นนะเนี่ยง่ายๆครับวิธีทำ auto quest รายวัน เดี๋ยวผมจะอัดคลิปต่อไปนะ เพื่อดูว่าผมรับ 18 quest ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้แค่ว่า auto quest รายวันทำยังไง ก็มีเท่านี้แหละครับ ยังไงก่อนกดปิดคลิปนี้ไป อย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในเกมครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งหมด 18 quest ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยเนี่ยเห็นไหมสีม่วงเสร็จสิ้นหมดแล้วแต่ผมยังไม่ได้รับนะ เดี๋ยวลองเราจะรับทั้งหมดแล้วมาลองดูว่าได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูเวลาทั้งหมดก่อน ก็ผมเริ่มไปตอน 16:25 เสร็จตอน 20:41 ถ้าเป็นเวลาไทยก็ลบไป 1 ชั่วโมงถูกปะทั้งหมดประมาณ 4 ชั่วโมง 18 quest 4 ชั่วโมงนะครับ มันจะไปนานตรง quest level 45 ค่อนข้างนานเพราะว่า monster มันเก่ง แล้วเราก็ตียากเนาะแล้วก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวละครผมพอมันตี quest เสร็จใช่ป่ะมันเปลี่ยน map แล้วมันวิ่งไปแล้วมันไปติดแผนที่เออผมไม่ได้ดูต้องมากระโดดกระโดดใหม่ ก็บวกลบไป ก็จะมาสัก3ชั่วโมงครึ่ง4ชั่วโมงประมาณนี้ละกัน แต่ถ้าผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่าทำถึงแค่quest ที่เลเวลเท่ากับตัวละครเราหรือว่ามากกว่านิดนึงก็พอนะครับ อย่างผมเซียดอะทำแค่เลเวล43 ก็พอ อย่างข้ามไป 45 มันเยอะเกินไปเว้นแต่ว่าเพื่อนๆเติมเงินเยอะแล้วตีมอนปิดมอนได้ไว อันนั้นก็ทำ45 ก็ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ถ้ารับทั้งหมดเนี่ย18 quest แล้ว EXP มันขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้ผม 42.018 นะครับ อ่ะ รับหมดเลยผมจะรับเฉพาะสีชมพูก่อนนะ ส่วนไอ้ quest รองกับ quest หลักผมจะยังไม่รับนะครับ อ่ะค่อยๆรับไปเนาะ มารับหน้านี้ดีกว่า ง่ายกว่า นี่ รายวันนี่กดรับรัวๆเลย กดรับไปรัวๆ ตึง เห็นไหมเออได้ quest ละ0.3 ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ถ้าถามผมเนี่ย โอเค หน้านี้น่าจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาเชลาโน รับไป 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 หมดยัง หมดแล้ว ตอนนี้เราน่าจะรับ quest รายวันหมดแล้วนะครับ จาก 40 เท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืม อ่ะ ผมก็ลืมว่ามันเป็นเท่าไหร่ อัดเองลืมเองถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะประมาณ 42 ป่ะ 42.18 ว่าไม่รู้อะเดี๋ยวเพื่อนๆลองย้อนไปดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขไว้ให้แล้วกันนะ เพราะระหว่างอัดผมลืมตัวเลขตัวเอง ก็ตีไปประมาณได้สัก 5%นะครับต่อวัน โอเค ประมาณนี้ครับ ยังไงก่อนปิดคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในเกมครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม